มาเพื่นเพิ่นอยากน่ะเพนบอกกินหนางก็ได้มั่อนก็เปซอยใหม่ยู่ฮะเป็นไงโอ้นะมันม่ให้มันกินสมกินน้ำมันก่อนมาจงิเป็นตัวแสบไปเลยวะะมันแสบดีเนาะโอนบเสียบพ่นกรับตาคำคือคำคือแหะจริจริงเดี๋ยวโอ้ยรีวิวรีวิวิธีการกินแห่นจับแสบนี่คือวิธี

กินยาดำได้แต่วาดกวาดกวาดได้ดดดมากด้วยน้ำกิดำได้แต่วากวกวเป็นน้ำนวดหรือกอันไหนล่ะใยก็ก็โอ้มีน้ำปันตอนพักเวียกเนาะพักเวียกแต่กินนายช่าง เกดเวียกูก็อยากกันตัวว่าใช่ไหมนะแกงหวงเนาะโอ้ยเราสิบวยอยากน้าตอนจะปั่นแล้วนีมันจะจับมีเนี่ยอย่าเด้อยามาเพิ่นเพื่นอยากนะมันบอกกินอนางก็ได้มพนาะเข็ไซอยใหม่เละเป็นไงเออโอ้โหนะมันใหมันกินสมันกินน้ำมัน่อนมาน่จ็นตัวแสบไหเลรมันแสบดีเนาะโอเสียแพ่ก็รับตา không cư không cư ra Chị chích đầu ôi Thôi Này Ừm Thấy không Thấy không Chị chích khô vừa ra Phải ปะนาเอาสามเณรอยากกินอยากกินสมกับวันทกินเนาะกินหนาปะนาเอาสนับปะนาสามเณรสนับปะนาเอากายหยาบเลยโอ้ยวัวตัวนี้มันแตกกับตัเน้อไมมาพรท่านสักนอเน่ได้หายนองเลยิคำหนึ่งมาพวกมาอันนี้ได้ที่หน่อย เอานี่นะตัวนตันเขยขึ้นกระห้องสองกาินเกินลอยก็นเกินลอยได้เลยตัว่ไนเกินอยไเบื่อย่้กยนั่นขาตำมดเปือกอยู่นะฮะนะ อย่าไรกันไหนเนาะยินดากันมุน่อยมือเสียโอ้มาโตตกเนี่ยมาโตตกนี่ยเราหม่เราไม่รู้แน้อคือเราเปนตันใดยังไง่งเฉพแข่งกันเด็กวิสบดปัตอนเนี่ย

โอ้แซ่บได้เนาะวัอนี้ข้ากะเลยไม่หเปียกวัอนี้รักลงเม็หิปียากข้าก้ผสมมานั่งกินอ่จวงกูา่ยเี่ยไม่ยากนะดี๋กันลืมฝากสองก้ด้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ของข้าวนี่ยตัวผัดเกลือไหมของข้าเเออนี่ ปั้นน้ำปั้นปั้นน้ปันปนนปไปไหนกันฮะนักพอกันไหมได้สุยอเี่ยนี่ไลอ้าวอ่าขีมนายบพอกันไหมได้สุยอดเนี่ยิมมี่กับ่าเนะสมบัติกเวทเนาะอุ๊ยเด็ดขอบใจ